จังหวัดสระแก้ว จัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล สัตมวาร100 วัน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดเหล่าอ้อย ตำบลหนองสัง อำเภออรัญประเทศ โดยพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะอำเภออรัญประเทศ เจ้าอาวาสวัดเหล่าอ้อย ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณร จังหวัดสระแก้วจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดการเดินรณรงค์แต่งกายชุดสีขาวปฏิบัติธรรม ถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีส่วนราชการ นักเรียน และประชาชน แต่งกายด้วยชุดขาว เดินรณรงค์ปฏิบัติธรรมถวายพุทธบูชา พร้อมกันทุกอำเภอในจังหวัดสระแก้ว ที่ศาลาการเปรียญวัดสระแก้วพระอารามหลวง นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชน นักเรียน ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันมาฆบูชา พระราชธรรมภานีเจ้าคณะจังหวัดสระแก้ว แสดงสัมโมทนียคถา ณ ปราสาทสดกก๊อกธม อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว นายชูศักดิ์ตรีสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน ในอำเภอโคกสูง และใกล้เคียง ร่วมกันเวียนเทียนและเจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในโอกาสวันมาฆบูชา ประจำปี 2557 ที่ห้องประชุมบุรพา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายชัยพัฒน์ หิรัญยเลขา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ให้การต้อนรับ นายวิสุทธิ์ นิรัติวงศกร ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ประจำเขตตรวจราชการที่ 3 พร้อมคณะ ได้เดินทางมาตรวจราชการเพื่อติดตามความก้าวหน้า แผนงานโครงการของจังหวัดสระแก้ว พร้อมข้อเสนอแนะ อุปสรรคปัญหาการดำเนินงาน ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้วที่ 1 ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว นายกองเอกภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ในฐานะผู้บังคับกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน โดยมีผู้บังคับบัญชาและสมาชิกอสเข้าร่วมในพิธี ประกอบด้วยพิธีทางศาสนา การอ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน กล่าวปฏิญาณตนของสมาชิกอสและมอบเข็มอาสารักษาดินแดน สดุดีให้แก่ผู้บังคับบัญชาและสมาชิกอสพร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรสมาชิกของกองอาสารักษาดินแดน และบุตรของบุคลากรในสังกัด สมาชิกอสถือว่าเป็นกำลังหลักในการทำหน้าที่สนับสนุนทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครอง ในการรักษาความมั่นคงภายใน และความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นภายในบ้านเมือง ที่หอประชุมปางสีดา นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานเปิดงานมหกรรมแก้จน สร้างคน สร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืน จังหวัดสระแก้ว โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระแก้วได้จัดขึ้น เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และปลุกกระแสการป้องกันและแก้ไขปัญหาความยากจน ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเสวนาแก้จนถาวรแบบคนพอเพียง การประกวดภาพถ่าย การจัดนิทรรศการตลาดอาชีพ จังหวัดสระแก้วได้แก้ไขปัญหาความยากจนและเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชน ภายใต้นโยบาย 4D คือ คนดี สุขภาพดี รายได้ดี และสิ่งแวดล้อมดี ตลอดจนการนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำเนินชีวิตของประชาชน นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายอำเภอวังสมบูรณ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว ได้ให้การต้อนรับ นายแพทย์ณัฐพร วงศ์สุทธิภากร รองอธิบดีกรมอนามัย และคณะกรรมการพิจารณาการประกวด อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ที่เดินทางลงพื้นที่บ้านวังสุวรรณ หมู่ที่ 12 ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว เพื่อพิจารณาให้คะแนนการประกวดอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ระดับชาติ สาขาส่งเสริมสุขภาพ และรับฟังการนำเสนอผลงานของนายศรีวิกร ภักดี ในฐานะตัวแทนอสมดีเด่นภาคกลาง สาขาส่งเสริมสุขภาพ ท่ามกลางหน่วยงาน สมาชิกอสม และประชาชนชาวจังหวัดสระแก้วให้กำลังใจ ที่พักสงฆ์อุทยานธรรมสันตินิมิตร ตำบลโคคลาน อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว นายชูศักดิ์ตรีสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า รสทป รุ่นที่ 1/2557 โดยมีชาวราษฎรอาสาสมัครเข้าร่วมอบรมกว่า100 คน สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 สาขาปราจีนบุรี จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดพระราชปณิธานและความห่วงใยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถให้ราษฎรได้เข้าใจ สร้างจิตสำนึกเกิดความรักหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการป้องกันรักษาป่า ตลอดจนจัดตั้งองค์กรราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าในท้องถิ่นของตนเอง เพื่อเป็นเครือข่ายในการป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า
ควรจะ
ในโอกาสเดียวกัน นายวิเชษฐ์เกษมทองศรี
มีรางวัลให้พวกเรา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยนำเงินจาก
ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ แก่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติปางสีดา นายชูศักดิ์ตรีสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว
ตั้งแต่มาเป็นรัฐมนตรี
ให้การต้อนรับความอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติปางสีดา
ก็
ทำให้การบุกรุกลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ล่าสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ โดยเฉพาะการลักลอบตัดไม้พยุง เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ผืนป่าต้องเผชิญกับอันตรายมากขึ้น รัฐบาลจำเป็นต้องให้การสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ การติดตั้งกล้อง CCTV การลาดตระเวนโดยใช้ระบบ GPS ในการตรวจจับคนบุกรุก
ตอนนี้ก็เข้าสู่คณะรัฐมนตรีไปแล้ว
การเพิ่มกำลังและประกันชีวิตหมู่ผู้พิทักษ์ป่าและเจ้าหน้าที่ นายชูศักดิ์ตรีสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นำหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกเหล่ากาชาด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรภาคเอกชน ออกให้บริการจังหวัดเคลื่อนที่ในโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน กิจกรรมสระแก้วผูกใจประสานให้บริการประชาชน และกิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ที่โรงเรียนบ้านโคกเพรก ตำบลทับเสด็จ อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว มอบเครื่องอุปโภคบริโภค มอบเงินให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากจน มอบทุนการศึกษา การออกหน่วยบริการได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่จำนวนมาก ที่มารับบริการในด้านต่างๆ ในโอกาสเดียวกันนี้ อำเภอตาพระยาได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว ได้จัดมหกรรมสุขภาพดี ตาพระยาเมืองแห่งความสุข ภายใต้สีดีวิถีพอเพียง ได้แก่ คนดี สุขภาพดี รายได้ดี และสิ่งแวดล้อมดีอีกด้วย ที่หอประชุมอำเภอเมืองสระแก้ว นายชูศักดิ์ตรีสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้เป็นประธานเปิดการอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลัง จังหวัดสระแก้ว โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว จัดโครงการพัฒนาเพื่อเพิ่มผลผลิตพืชพลังงาน ได้แก่ อ้อยโรงงานและมันสำปะหลัง เป็นพืชเศรษฐกิจที่มีศักยภาพ เป็นเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดในการพัฒนาให้เป็นเมืองพืชพลังงานในอนาคต การอบรมในครั้งนี้มีเกษตรกรกว่า 200 คน ได้รับความรู้เทคโนโลยีนำไปพัฒนาเพิ่มผลผลิต เกษตรกรรับแจกพันธุ์มันสำปะหลัง ปุ๋ยอินทรีย์ จังหวัดสระแก้วมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังรวมทั้งสิ้น 430,000 ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย 3.5 ตันต่อไร่ และมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 9 อำเภอ 1,800 คน สำหรับการอบรมจะดำเนินการให้ครบทุกอำเภอ นอกจากนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ยังได้จัดหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ฝึกอบรมให้ความรู้ในการป้องกัน และกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แก่สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในพื้นที่อำเภออีกด้วย นางสุภาพรเทียนชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว สมาชิกกาชาดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เยี่ยมราษฎรในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ผู้ประสบความเดือดร้อน มีฐานะยากจน พิการ ป่วยเป็นโรคไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยได้มอบสิ่งของ เครื่องใช้ เงินสงเคราะห์จำนวน 8 ราย รายละ 2,000 บาท ตลอดจนได้หารือกับผู้นำหมู่บ้าน ในการแนะนำการเสริมรายได้เพื่อการยังชีพอีกด้วย